สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LadyPunn Channel คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เรื่องทิชาตอนที่ 5 หลังจากทิชาหลอกพัชชัยว่าตัวเองท้อง บุษรารู้เหลี่ยมทันทีว่าลูกสะใภ้กำลังหลอก เธอจึงโทรไปหาหมอนิติกร เพื่อนัดไปตรวจครรภ์แต่ทิชาบอกว่าเรื่องนี้ชาขอเป็นคนจัดการเองได้ไหมคะคุณแม่พัชชัยถามแม่ว่าทำไมเราไม่ไปหาหมอเฉพาะทางดีกว่าไหมครับ แม่ก็ตอบว่าก็ทิชาเพิ่งแพ้อาหารมาให้หมอนิติกรช่วยดูจะปลอดภัยกว่า ถ้าท้องจริงๆ อาการแพ้อาหารน่ากังวลนะ มันอาจจะมีคนเข้าใจผิดว่าท้องไปเองเยอะแยะ พัดชัยก็ตอบโอเค ทิชาเริ่มสีหน้าไม่ดีเพราะกลัวโดนจับได้ เธอขอตัวแยกไปพักก่อนไปหาหมอ จากนั้นทิชาโทรไปหาแม่บุญธรรมหรือหนีไวเพื่อขอให้เธอช่วยแก้ปัญหาเพราะเผลอไปบอกบุษราว่าท้อง ระหว่างที่กำลังนั่งรถไปหาหมอ หนีไวก็ทักมาถามห้องที่ทิชากำลังจะไปตรวจ ทิชาจึงแกล้งถามบุษราว่าหมอแม่อยู่ที่ไหนนะคะ พอได้ข้อมูลมาทิชาก็รีบแจ้งหนีไวทันที พอถึงโรงพยาบาลทิชาเริ่มเครียดขึ้นเรื่อยๆ ผิดกับบุษราที่ยิ้มแย้ม สักพักหนีไวก็ทักมาบอกว่ามีแม่บ้านคนของเราที่ท้องอยู่เหมือนกัน รออยู่ที่ชั้น 3 ตอนจะเก็บปัสสาวะให้ไลน์มา แม่บุญธรรมจะให้เขาเอาปัสสาวะไปส่งให้ บุษราพาลูกสะใภ้เข้ามาหาหมอ และแนะนำให้หมอนิติกรรู้จัก พระชัยถามถึงเรื่องต่างๆที่คนท้องต้องระวัง บุษรารีบเร่งให้หมอตรวจ ทิชาบอกว่าเห็นด้วยค่ะรีบตรวจเถอะ พอบุษราได้ยินแบบนั้นก็อึ้งว่าทำไมทิชาถึงดูมั่นใจจัง หมอก็บอกว่าไปตรวจปัสสาวะก่อนนะ ถ้าท้องค่อยไปตรวจเลือดหาโรคต่างๆต่อ จังหวะที่ทิชากำลังจะออกไปเข้าห้องน้ำข้างนอก บุษราก็เดินมาดักทางไว้ และบอกว่าให้ตรวจในนี้แหละ ข้างนอกคนป่วยมันเยอะอย่าออกไปเลย พูดจบบุษราก็ให้พยาบาลพาไปเข้าห้องน้ำทิชาเริ่มใจคอไม่ดีเพราะออกไปหาคนท้องที่แม่บุญธรรมส่งมาไม่ได้ บุษราเดินตามมาที่หน้าห้องน้ำและพูดว่าเธอเล่นใหญ่เองนะ ถ้าผลออกมาว่าเธอไม่ท้อง เธอก็คงหาทางไปต่อได้อยู่ดี พูดจบทิชาก็เปิดประตูออกมา พร้อมกับบอกว่าถ้าตรวจแล้วไม่ท้อง ฉันก็ไปต่อได้นั่นแหละ อาจจะบอกว่าเครียดเพราะแม่ผัวชอบแกล้ง อาจจะให้ดูแผลที่แม่ผัวทำเอาไว้ก็ได้ คราวนี้ดูซิจะได้เจอหน้าลูกชายอีกไหม พอบุษราได้ยินแบบนั้นก็อึ้งทันที พอกลัวว่าทิชาจะไปบอกพัชชัยว่าเธอทำอะไรไปบ้าง บุษรารีบเรียกให้พยาบาลมาพาทิชาไประหว่างที่รอผลตรวจทิชาเริ่มตื่นเต้นจนนั่งไม่นิ่ง ส่วนบุษราเอาแต่คิดว่าถ้าพัชชาเปิดเผยความจริงจะทำยังไงดี พัชชัยหันมาบอกทิชาว่าอย่ากังวลนะ ลูกเราแข็งแรงแน่ๆ คุณไม่ต้องกลัวนะ ลูกจะเป็นยังไงเราจะดูแลอย่างดีที่สุด ทันใดนั้น คุณหมอก็เดินเข้ามาพร้อมกับผลตรวจ ผลคือทิชาท้องจริงๆ ผ่านมา3 สัปดาห์แล้ว พัชชัยดีใจมากๆที่จะมีลูก แต่ทิชายังอึ้งไม่หายเพราะไม่คิดว่าตัวเองน่าจะท้องได้ ส่วนบุษราตะลึงจนทำอะไรไม่ถูก ไม่คิดว่าทิชาจะท้องจริงๆ จากนั้นทิชาลุกเดินออกมาจากห้องตรวจ เธอได้แต่คิดว่าเธอกำลังจะตัดพัชชัยออกจากชีวิตไป เพราะไม่อยากให้มายุ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่สุดท้ายกลายเป็นทุกอย่างมันเข้ามาพัวพันกันไปหมดแล้วทิชาก็เริ่มจะรักพัดชัยจริงๆมากขึ้นแล้วด้วยพัดชัยเดินตามมาด้วยความเป็นห่วงพอเห็นสีหน้าของทิชาไม่ค่อยดีทิชาบอกว่าเธอยังไม่พร้อมหรอกฉันยังไม่ดีพอพัดชัยพยายามปลอบว่าผมก็ยังไม่พร้อมเราแค่ตกใจเท่านั้นเองแต่เราก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดผมเชื่อว่าเราทำได้คุณเป็นแม่ที่ดีได้เราจะทำครอบครัวให้ดีที่สุดทิชาบอกพัดชัยว่าฉันรักคุณมากฉันรักคุณจริงๆฉันไม่อยากให้ลูกต้องมาเจออะไรเขาไม่ควรเจอเรื่องแบบนี้ฉันขอโทษนะพัดชัยก็บอกว่าไม่เป็นอะไรคุณไม่ได้ทำอะไรผิดจะขอโทษทำไมพูดจบเขาก็ดึงตัวเธอเข้ามากอดเอาไว้ตัดภาพมาที่หมอนิติกรกับบุษราคุยกันเธอถามกับน้องชายว่าหลานพี่จะเป็นอะไรไหมเพราะสิ่งที่ทำในวันงานแต่งใกล้เคียงกับอายุครรภ์เลยหมอนิติกรแนะนำหมอที่ดีที่สุดให้ช่วยดูแลต่อให้ระหว่างที่คุยกันอยู่เมธีโทรมาหาบุษราให้เข้าไปหาที่ออฟฟิศเพราะมีเรื่องด่วนจากนั้นทิชาก็กลับไปที่บ้านพัดชัยเธอมานั่งมองต้นไม้ที่ฝังร่างแม่ของเธอเอาไว้อยู่ทิชาเห็นภาพตัวเองและแม่วนเวียนอยู่ในความทรงจำวัยเด็กเธอถามแม่ว่าจะทำยังไงดีระหว่างที่ยืนรำลึกถึงแม่คนสวนที่บุษราให้เฝ้าจับตามองทิชาเอาไว้ก็เดินเข้ามาถามว่าคุณทิชาจะเอาอะไรหรือเปล่าครับผมเห็นยืนมองอยู่นานทิชาก็บอกว่ามีหนูอยู่ในห้องทำไมถึงเอาต้นไม้ใหญ่มาวางไว้กลางห้องล่ะคนสวนก็บอกว่ามันจำเป็นครับทิชาก็ถามคนสวนต่ออีกว่าสวนกว้างแบบนี้ทำคนเดียวไหวหรอคะคนสวนก็หันมาตอบด้วยสีหน้าแปลกๆว่าคนอื่นทำไม่ได้หรอกครับต้องเป็นผมคนเดียวทุกต้นมันมีปุ๋ยดีเฉพาะของมันก่อนจะยิ้มและเดินจากไปทำให้ทิชาเริ่มโมโหมากๆและเธอรู้ได้ทันทีว่าต้นไม้ในบ้านนี้ไม่ได้มีแค่ร่างแม่ของเธอคนเดียวตัดมาที่บุษรามหาเมธีที่ออฟฟิศมีเจ้าหน้าที่มาขอค่าผ่านทางของพวกต่างด้าวเพิ่มเพราะต้องคอยเคลียร์ให้ตลอดแต่เธอปฏิเสธเพราะที่ผ่านมาให้เยอะแล้วบุษราบอกให้ทุกคนช่วยกันจ่ายไม่ใช่ให้เธอจ่ายอยู่แค่คนเดียวเมธีเลยเสนอว่าเขามีวิธีที่ไม่ต้องจ่ายเพิ่มก่อนบุษราจะขึ้นรถกลับบ้านเจ้าหน้าที่ที่เป็นเส้นสายให้บุษราเดินมาถามให้แน่ใจว่าถ้าเธอจะเลือกใช้วิธีปะทะกับเส้นสายอื่นต้องมั่นใจนะว่าไม่มีหลักฐานอะไรที่ตัวเองจะเดือดร้อนภายหลังได้บุษราก็ตอบกลับไปว่าอย่ามาขู่กันหน่อยเลยเจ้าหน้าที่ก็ตอบอีกว่าไม่ได้ขู่ครับสายอื่นก็คิดแบบนี้เอกสารทุกอย่างมันสร้างกันได้ถ้าเขาจะเล่นงานจริงๆมีเป็น10วิธีของแบบนี้มันต้องดูกันไปยาวๆครับอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะครับใช้คนต่างด้าวหรือจะเป็นร่างคนใต้ต้นไม้พูดจบเขาก็เดินหนีไปปล่อยให้บุษรานั่งเครียดคิดหนักกลับมาที่บ้านเธอได้แต่คิดว่าจะทำลายหลักฐานยังไงดีให้ตัวเองกลับมาขาวสะอาดบุษราเรียกคนสวนมาเคลียร์ปุ๋ยใต้ต้นไม้ทั้งหมดเธอจะไม่เก็บเอาไว้แล้วเพราะกลัวโดนตรวจค้นตัดมาที่พัดชัยกับทิชาคุยกันเรื่องการเตรียมตัวมีลูกพัดชัยเตรียมบ้านให้ลูกที่อังกฤษพร้อมที่ให้แม่บุญธรรมกับใครก็ได้ที่ทิชาอยากจะให้ไปอยู่ด้วยทิชาเห็นถึงความทุ่มเทที่พัดชัยทำให้ทำให้เธอรู้สึกผิดขึ้นมาที่เอาพัดชัยเข้ามาเกี่ยวด้วย วันต่อมาทิชามารายงานตัวหนีไว้ว่าบุษราเริ่มแปลกๆเธอเคลียร์ตัวเองมีลบไฟล์อะไรก็ไม่รู้ออกไปบ้างซึ่งทิชาแอบติดกล้องเอาไว้ในห้องทำงานของบุษราหนีไวถามทิชาว่าจะเอายังไงต่อเรื่องลูกล่ะแล้วลูกกับผัวจะเป็นยังไงต่อทิชาบอกว่าหนูเตรียมตัวเอาไว้แล้วค่ะจะให้คนอื่นเอาหลักฐานไปจัดการต่อตำรวจดีๆสักคนต้องมีแน่ๆแต่หลักฐานเราต้องครบถ้าการโกหกนี้ช่วยให้พัชชัยเสียใจน้อยลงหนูยอมค่ะหนูรักเขาจริงๆเขาเป็นคนดีเป็นพ่อที่ดีหนีไวตอบทิชาว่าการแก้แค้นมันไม่ได้ทุกอย่างตามที่หวังหรอกนะถ้าอยากจะมีชีวิตที่ดีก็ต้องยอมทิ้งมันไปถ้าแม่เธอยังอยู่ก็คงจะบอกแบบเดียวกันทิชาตอบว่าหนูไม่ได้ทำเพื่อแม่คนเดียวนะคะหนูทำเพื่อทุกคนหนูคิดว่าในบ้านไม่ได้มีแค่ร่างของแม่หนูคนเดียวแน่ๆตอนนี้พอมีหลักฐานบ้างแล้วหนีไวเห็นความตั้งใจของทิชาเธอจึงให้ความช่วยเหลือเต็มที่ตัดมาที่บุษราเธอบอกพระชัยว่าอยากซื้อบ้านที่อังกฤษให้ครอบครัวลูกชายเพราะอยากทำอะไรให้ลูกและหลานบ้างแต่พระชัยบอกว่ามันเป็นครอบครัวผมให้ผมจัดการเองดีกว่าผมโตแล้วพอได้ยินแบบนั้นบุษราก็ถึงกับหน้าเศร้าที่ลูกตัวเองพูดแรงใส่พอถึงมื้อเย็นบุษราก็บอกว่าฉันจะซื้อบ้านที่อังกฤษให้เธอไปเลือกกับพระชัยได้เลยนะรับขวัญหลานจากฉันตอนแรกพระชัยจะไม่เอาแต่ฉันขอเองทิชาตอบว่าแต่หนูน่าจะตามไปทีหลังนะคะเพราะต้องพาแม่บุญธรรมไปติดต่ออาการก่อนถ้าสุขภาพดีขึ้นแล้วถึงจะตามไปแล้วหนูขอให้ผู้ตามไปรับใช้ที่นู่นได้ไหมคะพระชัยบอกแม่ว่าก็ดีนะจะได้มีคนช่วยดูน้องผู้รีบบอกว่าอยากไปค่ะบุษราไม่พอใจมากๆที่จะเอาผู้ไปเธอให้ผู้ตามไปเสิร์ฟน้ำชาที่ห้องทำงานผู้ร้องขอออกมาด้วยความกลัวบุษราเอาน้ำชาร้อนๆลดใส่หลังผู้และบอกว่าถ้าลูกฉันไม่อยู่นะป่านนี้แกได้กลายเป็นปุ๋ยแน่ทิชาที่แอบดูกล้องอยู่เธอถึงกับร้องไห้ออกมาเพราะสงสารผู้หลังจากที่ผู้เดินออกมาพระชัยก็เดินมาพอดีและเห็นว่าผู้กำลังร้องไห้เขาพยายามถามผู้แต่ผู้ก็ไม่บอกเขาเลยจะเดินเข้าไปในห้องทำงานของแม่แต่ทิชาเดินมาเรียกและให้พาไปเดินเล่นพอดีวันต่อมาหลังจากที่พระชัยเดินทางไปอังกฤษเพื่อดูบ้านใหม่บุษราบอกกับทิชาว่าไม่ให้ผู้ไปมันต้องอยู่กับฉันทิชาก็บอกว่าถ้าไม่ให้ผู้ไปพระชัยได้รู้ความจริงเรื่องแพ้อาหารหนูแน่เดี๋ยวหนูจะมารับผู้เองหลังจากนั้นบุษราก็โทรไปหาเมธีให้ช่วยบางอย่างถ้าทำได้จะส่งผู้ไปให้เมธีผู้รีบทักไปหาทิชาเพราะกลัวว่าจะโดนพาตัวไปแต่ทิชาบอกให้ทำตามแผนไปก่อนมีอะไรจะรีบทักมาทางฝั่งของพัชชัยกลับมาที่อังกฤษซึ่งจริงๆแล้วเขาต้องใช้ยาเพราะมีอาการดาวหรือซึมเศร้าเบื่อโลกไม่กล้ามองหน้าแม่หรือเผชิญหน้ากับใครแต่พอเขาได้เจอกับทิชาทำให้เขาอยากอยู่บนโลกนี้มากขึ้นกล้าที่จะมองหน้าแม่แต่ระหว่างที่เดินเล่นเลือกหนังสือเขาก็ได้เจอกับลูกค้าที่ออกแบบบ้านให้และเพื่อนร่วมงานที่รู้จักอีกคนที่ช่วยทำบ้านทำให้พัชชัยสงสัยว่าทำไมเพื่อนคนนี้ถึงมีส่วนมาช่วยทำบ้านให้ลูกค้าเพราะทิชาเคยบอกว่าเธอเป็นคนทำลูกค้าก็บอกว่าผมไม่ไว้ใจคนอื่นนอกจากคุณสองคนคุณน่าจะโดนผู้หญิงคนนั้นหลอกแล้วล่ะพอพัชชัยได้ยินแบบนั้นเขาก็เริ่มสับสนขึ้นมาและกลับไปที่ห้องเพื่อหาอะไรบางอย่างวันต่อมาพัชชัยโทรไปหาทิชาว่าผมเจออาเธอร์ที่คุณช่วยทำบ้านด้วยอ่ะผมจะไปเจออีกคุณมีอะไรอยากฝากบอกไหม ทิชาได้ยินแบบนั้นก็ตกใจว่ามีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ แล้วหนังก็ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวในตอนที่ 5 นี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันตอนหน้า บ๊ายบาย